ขึ้นแล้วศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เออนั่นแหละเจ้าก็ถ่ายไปเรื่อย
โอ้ยตายตายตายอุตส่าห์ว่าสวยสวยเมื่อกี้ต้นไม้
ๆให้ยายก็ถ่ายรูปเลยลูก
อืมต้น ต้นไม้สวยๆเลย สวยมากเลยชอบมากเลยเนี่ย ต้นไม้บนบนชั้นยี่สิบสามนะเนี่ย ต้นไม้ปลูกที่บ้านชั้นยี่สิบสาม ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก็จะทำเหมือนกัน
พี่ไข่จ๋าขอถ่ายรูปหน่อยจ้า กำลังศึกษาหาความรู้ค่ะนักเรียนใหม่ค่ะ เกือบไม่มาดูเนาะทำไมมันไม่มีระหว่างนี้
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูข่าวเวลาเราเหนื่อยเรา ไปดูข่าวบ้านข่าวเมืองเขากำลังเดินขบวนกันตำรวจก็ยิงกัน
เราชอบต้นไม้มันน่ารักจริงๆเลย ไอเดียแกเนาะ อืม
สมัยพ่อผัวแกก็ปลูกด้วยเพราะว่าแกอยู่บ้านเฉย
ไม่คนเข้าใจรักเขาจิตสุนทรีเรานี่ปลูกไม่ได้หรอก
ๆนี่เราเพิ่งซื้อต้นนี้มา
สามีเราด่าเอา
ก็ปลูก
ขนาดพริกขนาดไอ้นั่นก็
เออเราว่าจะปลูกพริกอยู่เนี่ย
ปลูกสมัย เนี่ยได้นะของตัวเองมันมีแสงเข้ามา
เออเดี๋ยวเราจะ เออ
โอ้ยถ้าเรามีบ้านแบบนี้
เดี๋ยวเราจะปลูกพริกอยู่
สวยๆแบบนี้เราทำ
ด้วยหลังมันเล็ก ทำอะไรไม่ได้ของมันเยอะ
หลังเล็กมันก็มีจัดสวยด้วย
จัดได้แค่นี้แหละยายเอ้ย โอ้มันเยอะขนาดนี้เลย
หนึ่งนาทีแล้ว ถ่ายรูปไปอีกรอบหนึ่งสิ ตายตายพี่ไข่ไม่ยอมให้ เราเลยเหรอ
<laughs> ที่ของเขา
อืม
รุ่นนี้คนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วนะ
รุ่นนี้ใช่ไหม
เออไม่ใช่เหรอเออ ค่อยก็ได้เนาะ ข้าวคิว อยากได้ ไปเช่าเขาครอบครัวไม่ใช่ของแท้
อืมใช่
ได้นิดได้หน่อยได้ยังไงเราก็เอาเลยของแท้ เพราะความเชื่อถือแต่ละคนนะ
ความเชื่อถือความสุขใจ เนี่ยต้นนี้ไปซื้อของแกเลือกซื้อได้สวยเนี่ยต้นนี้
นานแล้วนะยาย
เหรอต้นอะไรเนี่ย
เออ ต้นมันมันอันเดียวแล้วก็ค่อยๆแตก
อ๋อแล้วก็สวยนะเขาไม่ได้
เออสะอาดเออเขาจะ
คือขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของเราไง
เขาจะเอาใจใส่ของเขาแกจะรดน้ำค่อยไม่ได้รดหรอก
อืม เนี่ยสวยเชียวต้นนี้ก็สวยเนี่ย สวยมากสวยมากเลย สวยมากๆเลย
แล้วค่อยก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปหรอกนะเมื่อวานก็ทำก็กำลังทำคลิปอยู่ว่าจะทำอะไรให้มันมีประสิทธิภาพคนจะออกไม่ออกค่อยไม่ค่อยสนใจหรอก
ใช่ ตัวเองผ่านกฎแล้วจะไม่สนใจหรอกทำไปเรื่อยๆไม่ต้องกดดันตัวเอง
ผ่านกฎได้เงินทำเราก็ได้เงินเป็นก็บอก
ใช่
ทำไปทำไมเออเจอแล้วกัปตัน เดี๋ยวจะออกติดตามกับแก